วันนี้กะว่าจะมาอัปเดตต้นทุเรียนพอดีมาเห็น เห็ดขอนม่วงกำลัง งามเลย ก็เลยให้พ่อบ้านเก็บเห็ดขอนม่วง ต่อไปจะไม่ได้เก็บแล้วเพราะว่าตรงนี้ที่ตรงนี้จะไถ ไถ จะทำโคกหนองนา ก็เลยคุยกันว่าเมื่อเก็บเห็ดออกไป รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายกินบ่อยมากเลยเห็ดที่นี่ เกิดเองนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ จะอัปเดตต้นทุเรียนวันก่อนที่เราพ่น สารน้ำส้ม ใส่น้ำส้มกับสารจับใบไป เมื่อวันเสาร์ ว่าทุเรียนเรามันจะเป็นเช่นไรนะคะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งต้นนี้ที่เราพูดให้ฟังนี้มันเป็นการ รื้อโคนรากของมันออกเอาน้ำฉีด นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคน
ทุเรียนที่เราได้ให้ น้ำส้มสายชูไป อันดับแรกเราเราล้างรากมันไปก่อนนะคะ ทุกคนต้นนี้ ล้างรากแล้วทีนี้เราก็เลยมาให้น้ำส้มสายชูกับสารจับใบ ฉีดพ่น เผื่อว่าไอ ตัวที่มันดำๆเป็นเชื้อราเนี่ยค่ะ เชื้อรามันจะ กำจัดเชื้อรามันได้นะ แต่พอเรา เอ่อมา มาดูวันนี้ว่าความเสี่ยงเป็นยังไงนะ มันก็สดชื่นแต่ว่ามันก็แตกออกมาเยอะแต่แต่ไอ้ที่ที่หยิกหยิกงอเนี่ยมันยังหยิกงออยู่ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูไอ้ตัวนี้นะคะ ทุกคน เนี่ย นี่ยอดที่มันแตกมาใหม่เห็นไหมคะ นี่ ยอดของเขาแตกมาใหม่ก็สวย สวยอยู่ แต่ใบมันก็จะหยิกหยิกงองออย่างนี้ เราจะเด็ดมันออกนะคะ ทุกคนเอาไม่เพราะว่ามันหยิกหยิกงองอแบบนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ อืม แต่ถามว่า หลังจากเราล้างรากไปมันเป็นเป็นยังไงล่ะ ก็ไม่มีผลกระทบเรื่องใบ แถมมันแตก แตกยอดใหม่ แล้วไอ้ที่ เอ่อใส่น้ำส้มสายชู มันก็ไม่มีผลกระทบนะ คิดว่ามันจะ แห้งเฉาไปอะไรอย่างนี้ ไม่มีผลกระทบเลยค่ะทุกคน แต่มันแค่แค่ว่าใบมันยังดำๆอยู่ เห็นเห็นทางนู้นไหมคะ ทางนู้นมันแตกขึ้นมาใหม่ ยอดนั้น ยอดนั้นแตกขึ้นมาสวยมาก นะคะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เนี่ยเราก็รอลุ้นต่อไปนะคะทุกคนเนี่ยพอแล้ว เออ โดยเฉพาะพ่อบ้านเรา เรายังไม่ได้พอใจนะเนี่ย เราจะคุยออกมาอีกนะเนี่ย เนี่ยวันไหนเราว่างๆเราจะคุยขึ้นมาอีกนะทุกคน เราจะให้มันเปิดเลยให้มันหายใจให้ได้เนี่ย จริงๆ ถ้าเรามีน้ำเราจะเอาน้ำแบบฉีดลงไปเลย แต่น้ำเราแรงดันมันไม่สูง มันเป็นน้ำบ่อ น้ำบ่อบาดาลนะคะทุกคน นี่มันก็เริ่มแตกยอดเอาล่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน เอาไว้อัปเดตรอบถัดไปว่า